เมื่อข่าวการปล่อยตัวเชลยกลายเป็นหัวข้อร้อนแรงในวงการเมืองไทยทุกคนคงอดไม่ได้ที่จะถามว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดียิ่งขึ้นหรือเปล่า แต่มาดูกันว่าครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความลับๆและแรงกดดันจากต่างชาติหรือไม่ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2025 เวลา 9:35 น.ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 บน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นายอนุทินชาญวีรกุลผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับแผนการของกองทัพบกที่จะปล่อยตัวเชลยทั้งหมด 18 คนให้กลับสู่กัมพูชาในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็เดินทางออกไปเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการท่ามกลางสายตาที่จับจ้องจากสื่อมวลชน แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจและซับซ้อนมากขึ้น นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเดินทางไปพร้อมกับคณะของนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าตนรู้ดีว่าการปล่อยตัวจะเกิดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายนแต่ยังคงต้องยืนยันรายละเอียดกับทางฝ่ายทหารอีกครั้งเพื่อความแน่ใจการปล่อยตัวนี้จะดำเนินการตามเงื่อนไขที่ทางการไทยได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนซึ่งรวมถึงการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักต่างๆออกจากพื้นที่เขตพิพาทการเปิดพื้นที่ให้ทีมงานไทยเข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดที่เหลืออยู่และที่สำคัญคือการยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนใดๆแม้แต่กับแรงกดดันจากต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากปัญหาภาษีของสหรัฐอเมริกาซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยนี่เป็นการตัดสินใจที่ต้องอาศัยความรอบคอบเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศลองนึกถึงเงื่อนไขเหล่านี้เหมือนกับการทำข้อตกลงระหว่างเพื่อนบ้านที่ทะเลาะกันหากคุณต้องการคืนของที่ยืมแต่ต้องแน่ใจว่าคุณจะไม่โดนลอบวางระเบิดหรืออะไรแบบนั้นการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักก็เพื่อลดความตึงเครียดและการกู้ระเบิดก็เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายมันเหมือนกับการสร้างพื้นฐานความเชื่อใจใหม่ซึ่งอาจใช้เวลานานแต่สำคัญมากสำหรับสันติภาพในอนาคต และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการเดินทางของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ไปสิงคโปร์ดูเหมือนจะเป็นการดำเนินกิจกรรมปกติแต่ในบริบทของข่าวเชลยมันอาจซ่อนความหมายลึกซึ้งมากกว่าที่เห็นในเวลา 10:00 น.ตามเวลาท้องถิ่นสิงคโปร์ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงนายอนุทินพร้อมด้วยคณะผู้แทนได้แก่นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสีหศักดิ์นางสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางถึง ท่าอากาศยานนานาชาติชางงีสิงคโปร์ ที่นั่นมีผู้ต้อนรับอย่างอบอุ่นจากดร.ตันซีเหล่งดร.ทันซีเหล่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาธารณรัฐสิงคโปร์ในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศพร้อมด้วยนางสาวหว่องเซียวพิงแคเทอริน H.E. Ms. Wong Xiao Ping Catherine เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทย ส่วนภารกิจในวันนั้นของนายกรัฐมนตรีจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสำคัญท่านจะเข้าเยี่ยมคารวะนายธรรมันซันมูการัตนัมชิมิสเตอร์เดินชันเมอร์กรอดนองประธานาธิบดีสิงคโปร์พูดคุยอย่างลึกซึ้งกับนายลอเรนซ์วองมิสเตอร์ลอเรนซ์วองนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เข้าร่วมงาน Set Government Roadshow 2025 และพบปะกับชุมชนไทยในสิงคโปร์รวมถึงแรงงานไทยและนักศึกษาไทยเพื่อเสริมสร้างสายสัมพันธ์และท่านจะเดินทางกลับในวันเดียวกันนี้เวลา 21:50 น.
แต่มาถึงจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างกัน เรื่องการปล่อยเชลยนี้จริง ๆ แล้วเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อสันติภาพ หรือแค่การหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากนานาชาติ และหากไม่มีแรงบีบจากต่างชาติอย่างที่นายสีหกล่าวทำไมข่าวนี้ถึงถูกครอบงำด้วยความลึกลับขนาดนี้ บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระดับโลกที่ไทยต้องเดินสายกลางเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับทั้งฝ่ายตะวันตกและตะวันออกเผลอๆอาจกระทบต่อเศรษฐกิจไทยจากการลงทุนหรือการค้าคุณคิดอย่างไร การตัดสินใจเช่นนี้ควรเปิดเผยมากขึ้นหรือไม่ และถ้า อันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนเราถึงกับต้องกังวลเรื่องภาษีทรัมป์หรือเปล่า บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของรัฐบาล หากมีมุมมองที่แตกต่างออกไปเชิญร่วมสนทนาเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น